สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ถอดชนวนล้มเลือกตั้ง 7 เสือเข้าเกียร์ถอยวุ่นเรื่องเหมาเข่งจำนวนราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยเอามาคิดคำนวณถอดสูตรเป็นจำนวนสสแต่ละจังหวัดและแบ่งเขตเลือกตั้ง จิ้งจกทักจึงต้องฟังนี่มือกฎหมายดังนายวิษณุเครืองามสงสัยใจคอไม่ทบทวนส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ไงมันต้องเอาให้ขาดจบเสียแต่วันนี้ไม่อย่างนั้นเลือกตั้งแล้วไม่จบแน่มีคนชี้โพรงซะขนาดนี้นักร้องต้องเข้าแล้วเห็นแต่ละคนตั้งท่าขยับยื่นฝ่ายการเมืองขนลุกสู้กลัวอีโก้กำเริบยืนกระต่ายขาเดียวอ้าง 62 ไม่มีใครทักท้วง ขอกวาดต่างด้าวจีนเทาเหมาเข่งฮุบทุกสายพันธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเอามารวมคิดอีกครั้ง ถ้าเป็นอย่างนั้นกาบัตรเสร็จมือดียื่นศาลตีความเสี่ยงยุ่งตายไม่ต้องสงสัยเผลอโหวตเลือกนายกตั้งรัฐบาลอาจลากยาวระหว่างรอผลตัดสินชุดรักษาการก็อยู่ฟรีแทนที่จะได้รัฐบาลใหม่ที่ประชาชนเขาเลือกมาสดสดร้อนร้อนก็ต้องรอเหงือกแห้ง ฉะนั้นจึงมีเสียงเรียกร้องให้กกต.เคลียร์ให้สิ้นสงสัย ในคำว่าราษฎรตามรัฐธรรมนูญนั้นรวมถึงต่างด้าวด้วยหรือไม่ เลือกตั้งทั่วไปจะได้ไม่ติดขัดมีปัญหาเข้าทางคนคิดใช้เทคนิคกฎหมายล้มซ้ำรอยครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากปมนี้ก็ประมาทมิได้ซึ่งเมื่อกกต.ได้ข้อสรุปชัดเจนส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทุกฝ่ายก็โล่งบรรทัดนี้ก็ต้องขอชื่นชม7เสือ6ท่านที่เป็นบอร์ดใหญ่ขององค์กรจัดการการเลือกตั้งที่ไม่ดื้อดึงดันอีกทั้งไม่กลัวเสียรังวัดหากผลออกมาตรงกันข้ามกับสูตรคิดที่ใช้4ปีก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นการเคลียร์ปลดชนวนทุกอย่างที่เป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยจะทำให้การเลือกตั้งไม่มีปัญหาและสลัดทิ้งเงื่อนไขที่อาจนำไปสู่เรื่องไม่พึงประสงค์ไม่ยอมรับผลเลือกตั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ